กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แจกใหม่ 4 กลุ่มเข้าเกณฑ์รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 2,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีกลุ่มใดบ้างที่จะได้รับเงิน 2,000 บาทนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ 26 เมษายนนะครับกระทรวงพม.เตรียมที่จะแจกใหม่ 4 กลุ่มเข้าเกณฑ์รับเงินเยียวยา 2,000 บาทไปเลยนะครับล่าสุดมีข่าวออกมานะครับเมื่อวันที่ 25 นะครับก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมาเวลา 10 นาฬิกานะครับนางสาวพัชรีอารยกุลรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในฐานะโฆษกกระทรวงพม.ชี้แจงกรณีขอรับเงินเยียวยารายละ 2,000 บาทจากกระทรวงพม.ที่มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ขณะนี้ว่ากระทรวงพม.มีระเบียบหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าว จริงสำหรับประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนไม่ใช่ประชาชนทั้งหมดในภาพรวมของประเทศอาทิ 1 นะครับกลุ่มที่1นะครับก็คือเด็ก นะครับกลุ่มเด็กนะครับ กลุ่มที่2กลุ่มคนพิการ กลุ่มที่3กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มที่4ผู้ที่เดือดร้อน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งกระทรวงพม.พร้อมที่จะดูแลประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำเป็นที่จะต้องมีกระบวนการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงจากสำนักสังคมสงเคราะห์ ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไร และความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใด และต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอน ถึงแม้จะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนในวงกว้าง แต่ก็จะมีผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมายตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆ เงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย เงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉิน เป็นต้น หากเมื่อผ่านการพิจารณา จากนักสังคมสงเคราะห์แล้ว ก็เห็นสมควร ให้การช่วยเหลือจึงมีการจ่ายเงินเยียวยารายละไม่เกิน 2,000 บาท ซึ่งนางพัชรีกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า เป้าหมาย และประชาชนที่จะได้รับความเดือดร้อน จากโควิด -19 ที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของทางภาครัฐ ทางกระทรวงพม.สำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทย จะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้าน และทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวง เพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมได้มากที่สุดและตกหล่นน้อยที่สุดนะครับ ทั้งนี้หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความเดือดร้อนอยู่ในสภาวะยากลำบาก ตกงานไม่มีรายได้ สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ หรือเรียกตัวย่อว่าพมจ.ได้ทุกจังหวัด ในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัย หรือแจ้งมายังสายด่วนพม.เบอร์โทร 1300 ของศูนย์การช่วยเหลือสังคมตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทางนี้กระทรวงพม.พร้อมให้คำปรึกษาและดูแลอย่างเต็มที่นะครับนายเอกก็ขอย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กระทรวงพม.นะครับ ก็จะ ให้การช่วยเหลือกับ พี่น้องนะครับ 4 กลุ่มดังนี้นะครับ ก็คือกลุ่มเด็ก กลุ่มคนพิการ กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มผู้ที่เดือดร้อนนะครับ ตรงนี้ใครเดือดร้อนสามารถโทรไปเลย 1300 นะครับ ซึ่ง ท่านจุติไกรฤกษ์นะครับที่เป็น รัฐมนตรีเนี่ยนะครับได้มีการดำเนินการอย่างมากมายใครที่อยากทราบนะครับก็สามารถเข้าไปดูจากทาง Facebook ท่านได้นะครับมีการแจกข้าวมีการลงชุมชนนะครับไปแจกแมสแจกโอ้โหของอุปโภคบริโภคถุงยังชีพต่างๆนะครับมากมายนะครับและในเรื่องของเงินเยียวยาเนี่ยนะครับจะต้องมีการพิจารณาเป็นรายๆกรณีไปนะครับตรงนี้ก็ขอแจ้งให้พ่อพี่แม่ป้าที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับว่ามีการแจกให้จริงนะครับเป็นข่าวจริงนะครับไม่ใช่ว่าเป็นข่าวที่กรุขึ้นมานะครับเมื่อ 2-3 วันเนี่ยมีข่าวขึ้นมาว่าจะมีการเพิ่มเงินเด็กให้จาก600เป็น 2,000 บาทอันนั้นคือข่าวไม่จริงนะครับกระทรวงพม.ก็ได้แจ้งมาแล้วนะครับเงินเด็กยังได้เท่าเดิมนะครับแต่บางกรณีที่เดือดร้อนนะครับก็คือเป็นเด็กเนี่ยนะครับพ่อแม่เลี้ยงเด็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มีความเดือดร้อนก็สามารถโทรเข้าไปแจ้งที่พม.ได้นะครับที่เบอร์ 1300 หรือเข้าไปติดต่อขอนะครับ ดูเงื่อนไขต่างๆแล้วก็ขอยื่นนะครับขอรับเงินเยียวยา 2,000 บาทตรงนี้ จากกระทรวงพัฒนาสังคมจังหวัดนะครับ แต่ถ้าจะให้ง่ายนะครับถ้าจะให้ง่ายโทรไปดีกว่านะครับโทรไปดีกว่าเพราะบางทีเราเดือดร้อนอยู่แล้วเราไม่สามารถจะเดินทางค่าเดินทางอะไรเราก็ไม่รู้จักใครอะไรต่างๆเนี่ยโทรไปก่อน 1300 นะครับเป็น call center นะครับของกระทรวงพม.ว่าท่านเดือดร้อนอย่างไรอยู่ในกลุ่มเป้าหมายเด็กคนพิการผู้สูงอายุหรือเปล่านะครับซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับก็ มีหลายภาคส่วนนะครับที่เป็นผู้พิการเนี่ยนะครับก็ได้ไปเรียกร้องที่กระทรวงการคลังว่าโอ้โหเป็นคนพิการอยู่แล้วยังมาเดือดร้อนจาก ผลกระทบจากโควิดอีกอย่างนี้นะครับก็เหมือนซ้ำซ้อนกันเข้าไปประดาประเด็นเข้ามานะครับว่าพิการอยู่แล้วแล้วยิ่งโอ้โหรายได้ก็ไม่มีอย่างนี้นะครับก็เลยไปยื่นหนังสือนะครับเรียกร้องนะครับขอให้กระทรวงการคลังช่วยนะครับนี่นะครับก็ เป็นความคืบหน้านะครับของผู้พิการด้วยนะครับซึ่งใน4กลุ่มนี้มีกลุ่มผู้พิการด้วยนะครับสามารถโทรไปก่อนได้เลยนะครับถ้าใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับติดตามนายเอกอยู่นะครับเป็นผู้พิการหลายคนอยู่นะครับก็สามารถโทรไปได้นะครับ1300จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางอะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะครับก็ขอแจ้งไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ